ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคนพูดว่า การที่เราปล่อยปลาชนิดไหน แล้วห้ามรับประทานปลาชนิดนั้นไหมคะ วันนี้เรามาฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ คำถาม การที่เราปล่อยปลาชนิดไหน แล้วห้ามรับประทานปลาชนิดนั้นใช่ไหมคะ เห็นเพื่อนบอกว่าถ้ากินจะเป็นบาป เพราะอะไรหรือคะ พระอาจารย์ คุณโยม การจะรับประทานปลาจะบาปหรือไม่บาป ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราปล่อยปลาชนิดนั้นหรือไม่เลย แต่การรับประทานปลาก็ตาม หรือการรับประทานเนื้อสัตว์อย่างใดก็ตาม เราจะไม่บาปเมื่อประกอบด้วยบริสุทธิ์สาม คือหนึ่ง ไม่ได้ยินการฆ่า สอง ไม่ได้เห็นการฆ่า สาม ไม่ได้นึกรังเกียจว่าเขาฆ่ามาเฉพาะเรา เราเดินเข้าตลาดเห็นปลาเห็นหมู อะไรที่เขาฆ่าไว้แล้ว แล้วเราก็ซื้อมาปรุงอาหาร อย่างนี้ไม่บาป แต่ถ้าเกิดเอาปลาเป็นๆ เอาสัตว์เป็นๆมาฆ่าเอง อย่างนี้บาป หรือใช้ให้เขาฆ่าเดี๋ยวฆ่าตัวนี้ให้หน่อยนะ อย่างนี้บาป เพราะฉะนั้นให้มีบริสุทธิ์สาม ไม่ได้เห็นการฆ่า ไม่ได้ยินการฆ่า ไม่ได้นึกรังเกียจว่าเขาฆ่า เพื่อเฉพาะเจาะจงเรา ทีนี้พูดถึงเรื่องปลาแล้ว เราก็มาพูดถึงการยืดชีวิตสัตว์ทั้งใหญ่และเล็กไม่เลือกหน้า จะช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยที่ลึกลับ ทั้งน้อยและใหญ่ได้ครบวงจร สำหรับเรื่องการไถ่ชีวิตไม่ใช่เรื่องเหลวไหล แต่ขอบอกก่อนว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือว่านกปลาอะไรก็แล้วแต่ จะได้ผลกับโรคที่เป็นกรรมวิบากเท่านั้น ไม่ได้ผลกับโรคที่เป็นทางอุตุ ไม่ได้ผลกับโรคที่เกี่ยวกับเส้นสายกระดูกกระเดี่ยว ไม่ได้ผลกับโรคอะไรที่เราทำงานหนักมากเกินไป ต้องให้ตรงกับโรคด้วย ทีนี้ถามว่าโรคแบบไหนที่เรียกว่าโรควิบากกรรม ก็คือโรคที่หมอวินิจฉัยไม่ถูกว่าเกิดจากอะไรกันแน่ หรือว่าเป็นเรื้อรังในแบบที่แก้ยังไงก็ไม่หายขาด พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่มีอายุสั้นคือคนที่เคยฆ่าสัตว์มาเยอะ คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บบ่อยๆ ออดๆแอดแอดเป็นประจำ พวกนี้เคยทุบตีสัตว์ เคยใช้อาวุธกับสัตว์ เคยทุบตีคน เคยทำร้ายคน ทำร้ายร่างกายให้เขาเกิดความเจ็บปวด หรือกรณีบางคนที่เจ็บป่วยปางตาย เป็นเพราะไปแกล้งทรมานเขา ให้เขาจะอยู่ก็ไม่ได้ จะตายก็ไม่เชิง ในทางพระพุทธแล้ว ความตายที่ชัดเจนที่แน่นอน คือสมมุติว่าเคยทำกรรมหนักจริงๆ อย่างเช่นไปเผาคนทั้งเมือง แล้วตั้งใจย่างสด ให้ตกตายแบบชนิดที่ว่าขุดฆ่าล้างโคตร ซึ่งเป็นกรรมที่หนักมากๆ ใช้กำลังใจในการฆ่าที่หนักแน่นมากๆนี่ เวลาที่กรรมผลิดอกออกผล ก็อาจจะให้ผลเป็นการตายที่ชัดเจนแน่นอน และไม่มีการหลีกเลี่ยงได้ แต่ถ้ากรรมของคนทั่วไปที่ไม่ได้ทำไว้หนักเกิน ส่วนใหญ่คราวถึงฆาต หรือจะต้องพิการ จะสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ หรือไม่ก็สามารถที่จะให้งดไปเลยก็ได้ ถ้าคุณไม่มีตาทิพย์มองเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ไถ่วัว คุณจะไม่มีทางเชื่อ แต่ถ้าเมื่อไรคุณเห็นว่าชีวิตมันไม่ใช่ของเล่นนะ ถ้ามันจะขาดลงในเดี๋ยวนั้น ด้วยโทษประหาร แล้วคุณไปต่อมันออกไปเนี่ย มันเป็นพลังงานอะไรอย่างหนึ่งที่ใหญ่นะ ยิ่งสัตว์ใหญ่ยิ่งมีวิญญาณใหญ่ มีความเจ็บปวดมาก ถ้ามันต่อออกไป แล้วไม่ต้องรับโทษประหารเนี่ย พลังชีวิตที่มันได้อยู่ต่อ มันก็จะย้อนกลับเข้ามากับคนทำ มันสะท้อนเข้ามาหาคุณได้เร็ว แล้วก็ค่อนข้างจะเห็นผลได้ทันตา คนส่วนใหญ่ที่ช่วยชีวิตสัตว์ ไถ่ชีวิตสัตว์ แล้วมันได้ผลเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือความรู้สึกทึบๆในหัวมันหายไป ได้แบบเห็นผลในชาติปัจจุบันนี้ มันต้องช่วยจนกระทั่งรู้สึกว่า ใจเรานี้อยากช่วยสัตว์ทั้งโลกเลย ถ้าทำได้ถึงขั้นนั้น ก็จะเห็นผลนะ สุขภาพก็จะเข้มแข็งขึ้น แข็งแรงขึ้นมา มันจะเห็นผลทันตา เป็นทิฏฐธรรมมเวทนียกรรม คือกรรมที่เห็นผลในชาติปัจจุบัน กำลังจิตกำลังใจนี่ต้องมีความหนักแน่น ต้องมีความต่อเนื่องนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจเอาดื้อๆง่ายๆเลยว่า ทำครั้งเดียวได้ผลทันที บุญมันไม่ใช่อะไรแบบนั้น ลองคิดดู สมมุติเราเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเป็นว่าเล่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ หรือเป็นร้อยตลอดทั้งชาติก่อน แล้วเราไถ่ชีวิตสัตว์แค่ตัวเดียว น้ำหนักจะได้กันไหม บางคนนี่นะ ที่เขาปล่อยนกปล่อยปลากันนี่ เพื่อที่จะแก้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพื่อที่จะแก้เกี่ยวกับที่รู้สึกเลยว่า เป็นวิบากที่เคยไปทำปาณาติบาตมานี่นะ เขาทำกันห้าปีสิบปี ทำกันแทบทุกวัน หรือแทบทุกอาทิตย์ ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เขานับกันได้เป็นหมื่นตัว จนกระทั่งเกิดความรู้สึกว่าการปล่อยสัตว์ การได้ไถ่ชีวิตสัตว์ เป็นเรื่องปกติของชีวิตเขา พอถึงความรู้สึกตรงนั้นนี่ สุขภาพมันค่อยดีขึ้นนะ หมายเหตุย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันต้องเป็นโรควิบากกรรมถึงจะเห็นผลนะโรคอื่นไม่เข้าข่าย เคยทำกรรมอะไรไว้นะเราก็เปลี่ยนเส้นทางกรรมนั้นเสียไม่ใช่เปลี่ยนแค่ลักษณะของการทำบุญแต่เปลี่ยนลักษณะของเส้นทางกรรมคือสมมุติว่าในชาตินี้เดี๋ยวก็ตบยุงบ้างเดี๋ยวก็ไม่ตบยุงบ้างหรือว่าอยากเบียดเบียนคนอื่นบ้างไม่อยากเบียดเบียนคนอื่นบ้างเปลี่ยนเป็นว่างดเว้นขาดนะด้วยความเว้นขาดเช่นนั้นก็ถือว่าได้ส่วนของการละลายวิบากเก่าวิบากดำมืดลงได้บ้างแล้วคือมันไม่มีตัวต่ออายุไม่มีตัวเสริมไม่มีตัวซ้ำมันก็จะค่อยๆเจือจางลงไปเองหากตั้งใจงดเว้นขาดตลอดชีวิตที่จะไม่เบียดเบียนนี่เป็นบุญใหญ่พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นมหาทานเพราะว่าเป็นการให้ความปลอดภัยกับสิ่งมีชีวิตอื่น บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดีพึงห้ามจิตเสียจากความชั่วเพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ใจจะยินดีในความชั่ว เหมือนบุคคลคิดอยากทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งแต่มัวรีรออยู่โดยมีความลังเลสงสัยว่าจะได้บุญหรือไม่หนอสำเร็จประโยชน์หรือไม่หนอเช่นนี้ชื่อว่าทำความดีช้าโอกาสที่บาปจะเกิดขึ้นครอบงำจิตย่อมมีมากสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ให้ทานเป็นต้นเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าให้ทำดีด้วยความรวดเร็วคือทันทีที่เกิดกุศลจิตขึ้นเพื่อที่จะได้ไม่เปิดโอกาสให้บาปเกิดขึ้นครอบงำจิตเพราะจิตจะยินดีในกุศลกรรมได้เต็มที่ในขณะที่ทำกุศลกรรมนั้นพ้นจากนั้นไปแล้วจิตย่อมน้อมไปสู่ความชั่วได้โดยง่าย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ